มีนี่คน 500คน500
จริง ต่อ2-1เลยต่อ2-1เลย
500เดี๋ยวติดเลยให้ดู
อ่า
ผมก้าวเจ็บร้ายพิชีพเลยก็เห็นก็ต่อยเขาไม่ได้บังเลยเขาก้าวต่อยก่อนเลย
ป้างพอขาลง ฟื้นในห้องพยาบาล
แต่ผมดูไงป่ะ
เนี่ยไม่ ผมดูแล้วโอ้โห
สวัสดีครับอันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจนะครับที่หลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าทำไมนักมวยทุกคนนะรุ่นน้องเนี่ยต่อยพิชีพเนี่ยนะ เกิดอาการเกรงกลัวพิชีพแหละ พี่สวัสดีครับผม
ครับ
พี่ นักมวยรุ่นน้องทุกคนเนี่ยเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยซึ่งธรรมดาเนี่ยมันคลื่นลูกใหม่เนี่ยมันจะซัดคลื่นลูกเก่า แต่ว่าคลื่นลูกใหม่อย่างพวกผมเนี่ยนะอย่างพวกแป้นน้อยที่ว่าอะไรเงี้ยเขาเจอพิชีพต้องกลัวพิชีพทุกคนเลยพิชีพ คิดว่าไงพิชีพรู้ไหมว่าเด็กรุ่นน้อยจะต่อยมึงเป็นไงในความรู้สึก
จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ มันเป็นข้อคิดของผู้ชก คือหนึ่งผมมาตรฐาน ซ้อมดีแน่นอน
ครับ
สู้แล้วก็มีอาวุธอันตรายก็คือ
ไม่มีหมด
ไม่มีหมดแน่นอนอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องที่ ผู้ชกจะเป็นการบ้าน
แต่ผมอีกใจหนึ่งผมคิดว่า พี่ชีพเนี่ยนะ มันเหมาะสำหรับการชกมวยคือพี่ชีพเนี่ยเกิดมาต่อยมวยจริงๆในใจผมคิดนะ เพราะว่า จากที่ผมสัมผัสชกมาเนี่ยผมรู้ว่า ถามว่ามันทำไมต้องกลัว เขาไม่ได้ต่อยแบบ เฉพาะหน้าแบบการต่อสู้เขาแก้มาตลอดเวลา นะแล้วบางที พังมานิดเดียวเนี่ยโอ้โห
มาเป็นชุด
มาชุดแล้วยังมีข่มขู่ แล้วอาวุธแต่ลูกเนี้ยพี่ที่ผมลูกไหนมาที่ผมอันนี้ลูกที่ว่าบัตรทุบเนี่ย พี่ต่อยคมนะต่อยแม่น ต่อยคมต่อยแม่นต่อยหนักไอ้ลูกเนี้ย ลูกฉกเนี่ยแล้วยิ่งฉกปั๊บเนี่ยแล้วเวลามาผมโดนแทงเข่าเงี้ยแล้วพี่ชีพก้าวมาปั๊บเนี่ยนะ
ออกที่
เนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะเอานวมต่อยถูกไหมพี่เขาจะเอานวมต่อยเงี้ยแล้วนวมเนี่ยมันเล็ก ถ้าต่อยถูกก็ดีถ้าต่อยไม่ถูกนี่เต็มเข่าเลยพี่แต่พี่ชีพมันใช้ไม้หน้าสามเลย
ทุบเลย
โอ้โหแบบ ผมโดนลูกนี้ประจำเลยโดนเงี้ยบ้ง
แต่ต้อย ทนนะ ผมฮุกเต็มเต็มเลย
ไม่อยู่ ไม่ร่วง
ไม่รวม
ผมรู้ผมโดนเต็มนะ โดน เพราะอะไรมาที่ถามว่ารู้โดนเต็มเพราะอะไรมาก็เนี่ย หรือว่าจะเป็นเพราะว่าผมเด็กหนุ่มไหมพี่ผมต่อยพี่ผมอายุ16 กว่าๆนะ
ก็
อยากแล้วมันออกกำลังกายได้
เพราะมันสดอ่ะ
สดแต่สด ส่วนมากมวยเนี่ยเขากลัวพี่ชีพเพราะว่าแกมีลูกทีเด็ดที่ขาด
มีทุกลูก
มีลูกทีเด็ดที่ขาดแล้วมีทุกลูก
มีทุกลูกไม่รู้จะระวังอะไรอ่ะพูดง่ายๆ
ผมยอมรับอยู่อย่างนึงลูกตัดสินใจเนี่ย นะเอาพี่ตัดสินใจเนี่ยปั๊บนะไอ้ลูกที่ว่า เนี่ยระหว่างมึงกับกูเนี่ยมึงต้องให้เทรนเนอร์สอนนะ ปั๊บเนี่ยลูกเนี้ย เขาเรียกว่าลูกประสบการณ์ลูกเนี้ย
เร็ว ประสบการณ์หนึ่ง
แก้ไขสถานการณ์ตัวเอง
ลูก ตัดสินใจลูกไอ้ลูก
แต่ ไอ้หมัดชุดเนี่ยโคตรดีเลย
แต่ไม่อยู่
มันผมโดนลูกนี้เต็มเต็มหลายทีนะแต่ท้องผมไม่มีอยู่นะไอ้ลูกที่ว่าแทงผิดครับ โอ้โหโดนเต็มเต็มนะบุ๊บโดน
ลิ้นปี่เนี่ยอุ้ยจริงต้องสุดเลยนะพี่นะ
แล้วว่า ต้อย
ร่างกายดีด้วย
สู้มันทน
โดนผมโดนลูกเนี้ยแล้ว แม่งของแรงหมดเพราะจังหวะแทงไปเนี่ยนะแล้วพี่คิดดูแล้วพอออกข้างอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วคิดดูเลย
ว่า
มากดไปนะแต่ว่าเรางออย่างเงี้ยแหละมาเนี่ยพองอปั๊บไปนะก็สับขาเลยก็ไม่ไปต่อยเลยสับขาก่อนให้มันวง
สองแรงเลย ก็มาก็บอกมาเป็นชุดเนี่ยบอกมาเป็นชุด
ไอ้ลูกเนี้ยแล้วลูกนี้ผมโดนลูกนี้บ่อยไอ้ลูกที่ว่า อันเนี้ยนะไอ้
เออ
ที่ว่าแทงมานะแล้วพี่ก็เอาอย่างนี้กันแล้วก้าวขามันหนักมันเบาไงแล้วเอาอย่างเงี้ย โอ้โหมันใครไม่คิดว่าตรงเนี้ย มันยังหลุดโอ้โหมันทน
พันมือยาวขนาดนะ
ตีอย่างไม้ตีไม้หน้าสามตี
สนุกชีวิตพวกเราสนุกนะ
แต่ชกแต่ครั้งที่สองผมโดนลูกนี้เยอะนะ โดนนี่ท้องกันไปโดนท้องนะแล้วโดนเตะขานะแล้วก็โดนอย่างเงี้ยโอ้โห ก็อย่างเงี้ยผมโดนเงี้ย ไอ้เหี้ยโดนแล้ว อีตอนนั้น ไอ้แต่ มันไม่เพลียไม่อะไรนี่นะเพียงแต่ว่า
ร่างกายดีต้อยร่างกายดี
อย่างเงี้ยพี่ ก็ซ้อมดีที่สุดในชีวิตเล่นไป10,000อะ
ชอบ
เล่นไป10,000เลยนะ
ก็แสดงว่าต้อยร่างกายดีหนุ่มนะพี่ ซ้อมดี
ต้อยมันสู้เหนียว เหนียว โดยธรรมชาติแล้วมันเหนียว
เอาสายลูกหน้าด้านนะแต่หน้าด้านชีพไม่ไหวครั้งสุดท้ายเนี่ยนะต่อย นายกสามเลยทำไงผมแกล้งต่อยไง นะโดนไปจีบแบบโอ้ก็สุดอ่ะไปจีบสุดมาที่ให้กูแล้วดูต่อยไปเด็กสุดอย่างเงี้ยแล้วมาผมต่อยหมายังไม่ร้องต่อยวิชาน้อยสุดบ้า อยากได้ผมก็ไปซ้ำไง
กล้า
กูไม่เอาลงไปแล้วกูได้เลย คนด่าที่แบบนี้อย่างเดียวนี้เดียวจากแพ้กูเลยกูเดินกูแพ้กูเดินไป
ถ้าเดินก็แพ้มา
ก็ต่อยตามสไตล์ที่เดินแพ้ เดินอีกก็แพ้อีกแพ้เดินทำไมพี่แล้วพี่ต่อยมวยมันตั้งอายุอะไหร
ตอนนั้น
ประมาณ13
ไล่ๆผมอ่ะผม13 14 13จบป.7 ผมป.7
13แล้วเลิกครับเลิก
เลิก30เท่าไหร่
โอ้โห
เอาดีกว่า ทั้งหมดนี่ละกี่ร้อยครั้งพี่
13 ร้อยกว่าครั้ง
เฮ้ยเหรอ
ร้อยกว่าครั้ง
บางทีเราร่วม300-400 ครั้ง ไม่ถึง
ต่างจังหวัดนี่ใช่เดือนละ3-4 ครั้งจริงแต่ว่า
ไม่เรารวมทั้งหมดที่ชกไง
เข้าใจไงแต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้ต่อยต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยได้ไปออกเท่าไหร่
อ๋อ
พี่ต่อยแต่ในกรุงเทพไง
เหรอ
กรุงเทพมัน
ก็มีแต่ตอน
ตอนใหม่ๆ
รุ่น
น่าจะเยอะหน่อย
แต่นักมวยเนี่ยนักมวยที่พี่ชกกับผมเนี่ยนะ ถือว่ารุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลานแล้วมั้งนะ
โอ้ยหลานแล้ว
ถูกไหม
มันไม่ใช่รุ่นน้องรุ่นหลานแล้ว
ประมาณน้องสุดๆ
เพราะว่าที่ ทุกคนนี่ครับที่เขายกย่องพี่ชีพนะคือพี่ชีพเนี่ยแกยืนระยะต่อยระดับยอดมวยไทยมาตั้งแต่สมัย
ดีนะ
โอ้โห สมัยแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ก่อนแสนศักดิ์เขาก็ต่อยระดับเกรดเอตลอด
แต่แกก็เสียเปรียบเสียเปรียบเยอะ
แต่ยุคเดียวกันเนี่ย ยุคเดียวกันของเขาแล้วนี่นะ เลิกลากันไปหมดแล้วแต่พี่ชีพก็ยังยืน
พี่ พี่
อยู่แบบระยะ
รุ่นเดินธรณีเมืองสุรินทร์ไหม
ยอดมวยไทยด้วยก็เลยเป็นการที่ว่า
รุ่นเดียวไหม รุ่นเดียวกันไหม
นักมวยไทยเนี่ยก็เลยยกย่อง
ไอ เด็กจะโต
ให้เป็นหนึ่งมาตลอด
อ๋อเดี๋ยว
พี่ชีพตอนสมัยก่อนนั้นน่ะ กับสมัยเนี้ยมันผิดมากเลยนะมากไหมครับ
มาก
เหตุผลลองพูดผมว่า
เดี๋ยวนี้มันต่อยได้เสีย ต่อยเอาเงินเอาทอง
อ๋อ
ไม่เหมือน
สมัยก่อน
รุ่นเราต่อยชนะเอาความสนุกเอามันเลย
เนี่ยผมพี่ชีพว่า
ต่อยไม่ได้ไปต่อยกันในรำคาญเลยโอ้โหน่าทุเรศ นั่งในมุมพี่
เอาพี่เดี๋ยวนี้นะ แล้วก็ ผมความคิดผมเองนะ โอ้โหพี่ แม่งเกี่ยงกันปอนด์สองปอนด์เนี่ยโอ้โหพี่เกี่ยงกันแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะ
ใช่
แล้ว
เดี๋ยวนี้
สมัยพี่ชีพต่อยเนี่ยอย่างเช่นแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์กับพี่ชีพต่อยเนี่ยเราไปดูเทปเก่าๆดูครับโอ้โห
โอ้โห อยากกี่ปอนด์
กี่ปอนด์เนี่ยอย่างน้อยกี่ปอนด์ตอนนั้น
ก็ประมาณ7-8 ปอนด์
น่ะ7-8 ปอนด์ยังไม่รู้สึกเลยก็ต่อยนะ
หัวใส่นี่ก็
พอผมดูแล้วโอ้โหมัน
ประมาณ6-7 ปอนด์
6-7 ปอนด์เนี่ยเหรอเฮ้ยมันใหญ่กันเยอะเลยนะ แล้วมีรถหนักไหมเมื่อก่อนมีรถไหม
อะ
เมื่อก่อนมีรถไหมมีเกี่ยงไหม
มี มีมันก็เกี่ยงน้อยแต่เกี่ยงน้อย
มีอะ มีเกี่ยงมีรถหนักเหมือนกันแต่รถยังไงก็5-6
มี
ปอนด์เนี่ยผมไม่เข้าใจ
คือไม่ได้หมายความว่าว่าแบกคือประกบไว้แล้วเนี่ยเขามาตามน้ำหนักไงแต่เราทำขึ้นเขาอยู่
เอาแล้วก่อนต่อยเนี่ยเขามีมันติดต่อเราบอกเราเล็กเราทำไม่เราไม่ถึงนะไม่มีพูดกันเลย
ก็ตัง
โอ้ต้อง
ค่าตัวที่พี่สมัยก่อนจะทำอะไร
ก็ดีก็มันมี
อย่างเช่นต่อยกับพวกโคไทยโคไทยจำได้ไหมค่าตัวเท่าไหร่ ยุคนั้นน่ะพี่อ่ะ
ประมาณสัก80,000
นะประมาณ 70,000 80,000 บาทพัน
เฮ้ยถึงเหรอ โหนี่ได้ 80,000เลยเหรอโอ้โหแสดงว่าค่าตัวดีเว้ย
พันพัน 1,200 1,700เนี่ยกันประมาณเนี้ย1,700 1,500
เหรอ ต้นเขาตัวโหไทยนะ โอ้แสดงค่าตัวดีนะ
ผมก็ตัวดี
อืม
โอ้พี่
แสดงว่ายุคนั้นค่าตัวดีแล้วเขาจ่ายอย่างนี้นะ
หัวหน้า หัวหน้าดีด้วย
แล้วทองดี